เอาละค่ะ ตอนนี้จะเป็นเรื่องของการเติมข้อมูลอัตโนมัติ แล้วก็การแทรกรูปภาพนะคะ การเติมข้อมูลอัตโนมัตินี่หมายถึงยังไง ก็อย่างเช่นบางทีเราต้องการพิมพ์ตัวเลขอะ เราทำบัญชีนะคะสมมติเราพิมพ์เลข1เลข2เลข3อย่างเงี้ยเรามานั่งพิมพ์ทีละอันมันก็จะช้าใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็ลากเลย โดยการคุมเลข1กับเลข2ก็ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเอาใหม่นะ เดี๋ยวจะลบก่อนเราพิมพ์เลข1เอา1ก่อนนะ ยังไม่ต้องให้เรียงนะคะ เราต้องการ copy เลขเนี้ยทุกบรรทัดเลย เราพิมพ์เลข1เสร็จปุ๊บเราลากเลยค่ะมันจะกลายเป็นเลข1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 อย่างเงี้ยค่ะ นี่คือการคัดลอกข้อมูลหรือว่าการเติมข้อมูลแบบอัตโนมัติ หรือถ้าหนูบอกว่าหนูต้องการเรียงค่ะอาจารย์ 1 2 3 4 5จนถึง10 แบบเนี้ยค่ะ หนูก็โอเคพิมพ์สัก2บรรทัดก่อน1บรรทัดที่2คือ2เพื่อให้มันรู้ว่าให้ Excel มันรู้ว่าเนี่ยฉันจะลาก ข้อมูลโดยการเรียงลำดับแล้วนะ หนูก็คุม2ข้อมูลนี้นะคะ คุมเสร็จปุ๊บ เอาเมาส์มาคลิกตรงนี้ให้เป็นเครื่องหมายกากบาท เครื่องหมายบวกนะ ไม่ใช่เป็นแบบนี้นะ ให้เป็นแบบนี้นะ แล้วหนูก็กดลากยาวเลยค่ะ มันจะเรียงให้เห็นไหม2 3 4 5 6 7 8 9 10 แบบนี้ค่ะ มันจะเรียงให้หนูอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งพิมพ์ 1 2 3 4 5 มันจะเสียเวลา หรือบางทีอาจจะเป็นเลขเยอะๆ อย่างเช่น 101 102 แบบนี้มันจะรันมาให้อัตโนมัติเหมือนกัน เป็น 101 102 103 แบบนี้ไล่ลงมา หรือบางคนบอกว่า เอ๊ะ มันใช้ได้กับตัวเลขอย่างเดียวเหรอคะอาจารย์ ไม่ใช่ค่ะ ใช้ได้กับวันก็ได้นะคะ อย่างเช่น วันจันทร์ วันอังคาร แบบนี้ค่ะ แล้วเราจะต้องการทั้งหมด 7 วันเนาะ หนูคุมเลยค่ะ มันก็มาให้เลยค่ะ ไล่มาเลยจะเอากี่สัปดาห์ มันก็จะมาให้หมดเลย เอาถึงแค่วันอาทิตย์ อย่างเงี้ย หรือจะเป็นเดือนก็ได้นะคะ มกราคม ถ้ามกราคมอย่างเดียว เห็นไหมเนี่ย มันก็จะรันมาให้ 12 เดือน ปึ๊บ ไม่ต้องพิมพ์ บางคนพิมพ์ช้าไง มานั่งพิมพ์ โอ้ยโทษ มกราคม กุมภาพันธ์ อย่างเงี้ยมันจะช้า อันนี้เราพิมพ์ข้อมูลแล้วมันจะขึ้นมาให้นะคะ ฉะนั้นเราลากโลด มันก็จะทุ่นเวลาเรานะคะ นี่คือการเติมข้อมูลอัตโนมัตินะคะ นอกจากนี้อาจจะเป็นวันที่เป็นเลขรัน เป็นวัน เป็นเดือน เป็นเวลาก็ได้นะคะ เป็นเวลาก็ได้ หรือ อาจจะเป็นชื่อแล้วมีเลขอื่นๆ อย่างเช่น โครงการสมมุติอะ โครงการที่1อย่างเงี้ยค่ะ โครงการที่1มีคำว่าสระอิหายเนาะ ที่1แล้วเราก็จะลากเลย เป็นโครงการที่2 โครงการที่3 แบบนี้ก็ได้นะคะ Excel มันฉลาด มันรันให้เราอัตโนมัติเลย มันสามารถได้ทุกอย่างตามที่เราต้องการเลยนะคะ หรืออีก เป็นแบบปวช.
3/1 อย่างเงี้ย อยากได้ทุกห้องเลยค่ะ ลากโลด เห็นไหม สะดวกง่าย Excel ง่ายปึ๊บปึ๊บ เสร็จ อันนี้คือการเติมข้อมูลหรือข้อความอัตโนมัตินะคะ หัวข้อต่อไปเรื่องของการแทรกรูป แทรกรูปเพื่อต้องการให้รูปนะคะมาอยู่ใน Excel อยู่ในตารางของเรา ตรงไหนก็แล้วแต่ที่เราต้องการ ปุ่มคำสั่ง เปลี่ยนแล้วนะ ไม่เป็น Home แล้วนะ มาที่ Insert นะคะ พอ Insert เสร็จปุ๊บ เอามาดูตรงนี้ มันจะมีให้เราเลือกว่าต้องการรูปมีอยู่ตรงไหน ฉะนั้นเราก็ต้องการดูก่อนว่าเซลล์ที่เราจะวางจะวางอยู่ในช่วงตรงไหน ถ้าเราต้องการให้วางพื้นที่อยู่ช่วงแถวๆนี้นะคะ เราก็มาเลือกเลยค่ะ วาง กด insert เข้าไปปุ๊บเจอรูปของเรา เลือกมาสักรูปหนึ่ง รูปนี้ คิดว่ารูปนี้อาจารย์ต้องสวยแน่เลย ไหนเข้าไปดู อ้าวสวยงาม เนี่ยค่ะ รูปมาเสร็จปั๊บ วางเสร็จ จัดหน่อย ตัวนี้เราสามารถจัดย่อขยายได้นะคะ เนี่ย จัดย่อขยายได้ ตามที่เราต้องการ อุ้ยขาสั้น ไม่เหมาะเนาะ สมมติถ้าบอกว่า อ่ะ ขยายมาประมาณนี้ หนูจะได้ตัดแค่ครึ่งหน้าตรงนี้ค่ะ ได้ค่ะ หนูมาตรงนี้เลยค่ะ เห็น crop ตรงนี้ไหม เห็นตัวนี้นะ เรียกว่า crop คลิกเลย มันจะขึ้นสี่เหลี่ยมๆแบบนี้ให้ ตัดเลยค่ะ โชว์ครึ่งเดียวพอ แถบนี้อีกนิดนึง เอาสวยๆหน่อยอะ นี่ค่ะ ต้องการแค่นี้ อีช่วงล่างขาสั้นไม่เอาค่ะ อายขาใหญ่ๆ เอาออกปึ๊บ เสร็จแล้วค่ะ รูปต้องการแค่นี้ รูปตรงนี้เสร็จปั๊บ อาจารย์คะ อยากได้กรอบค่ะ มีกรอบให้เลือกเลยค่ะ เพียบ เพียบเลย อยากได้กรอบแบบไหนอ่ะ นี่ มาคลิกดู กรอบแบบนี้ กรอบแบบนี้ กรอบอย่างนี้ ตัวนี้ไม่พออีก มาดูนี่ค่ะ มีอีกเยอะ แบบนี้ไหม อย่างนี้ไหม อย่างนี้ไหม เอียงนิดนึง เอาเอียงนิดนึง เอียงนิดนึง อย่างนี้ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ เห็นไหมคะ ก็จะสวยงาม ตามที่เราต้องการ หรือนี่คือการเลือกรูปของเรา หรืออีกแนวหนึ่ง อ๋อ ลืมบอก รูปตัวนี้สามารถเพิ่มเนี่ยค่ะ เปลี่ยน ต้องการลักษณะไหนอ่ะ โอ้ มีสีให้เพียบเลยค่ะ สีอย่างนี้ก็ได้ เอา original ก่อนเนาะ อย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เราเลยค่ะ เลือกเลย เอากลับเหมือนเดิมก่อนนะคะ ดูเบอร์เบอร์ จะสวยตอนเบอร์เบอร์ หรือ color ก็มีให้อีก ชอบแบบอย่างนี้ค่ะ ชอบแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วแต่เราก็จะมาตกแต่งรูปของเราตามที่เราต้องการนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราไม่ insert รูปพวกนี้ค่ะ เราจะ insert รูปแบบอื่นก็ได้นะคะ อย่างเช่นเราต้องการรูปเนี่ย แต่เราไม่มีรูปอยู่ใน เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา ต้องไปค้นหาจากอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถ insert ได้ แต่ insert เป็น online picture นะคะ ก็มาเลือกตัวนี้ online picture เสร็จแล้วปั๊บ รูปอยู่ตรงไหนเราต้องไปหาไป search สมมติอาจารย์ต้องการรูปกบ รูปกบ อยากได้กบอบอบ พิมพ์ รูปกบมาเพียบเลยค่ะ หนูก็ดูเลยว่าหนูชอบรักตัวไหนอ่ะหนูชอบตัวนี้ หนูก็เลือกตัวนี้มาเลย insert เลยค่ะ กบมาแล้ว กบอบอบแบบนี้ค่ะ ก็อยู่ที่ว่าเราจะไปเอารูปจากตรงไหนก็ได้นะคะ มี2ส่วน โอเคเนอะสำหรับการแทรกรูปที่เก็บไว้ในเครื่องคอม กับการแทรกรูปที่มาจาก ออนไลน์นะคะ